การทำธุรกิจ Join Coin หรือธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันจะต้องชวนคนสิมันจะต้องสร้างเครือข่ายผู้บริโภคสิเพราะนั้นหลายๆคนก็จะใช้วิธีทางลัดเลยคือมาถึงปุ๊บก็ชวนคนเลยชวนคนเข้าระบบชวนคนเข้าระบบถามว่าเป็นสิ่งที่ถูกไหมก็ใช่ครับมันก็ถูกครับการทำธุรกิจเครือข่ายหลักสำคัญก็คือการชวนคนเข้าสู่ระบบการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอันนี้คือหลักสำคัญ แต่ว่าเราจะชวนคนให้เข้าระบบได้อย่างไรล่ะ ถ้าเกิดเราชวนคนด้วยแบบวิธีการชวนเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจะเข้ามามากพอสมควรและออกไปในอัตราที่มากพอสมควรเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตัวสินค้าเป็นตัวนำธุรกิจเราจะมั่นคงยิ่งขึ้นกว่าเดิมธุรกิจเครือข่ายถึงแม้หัวใจของเขาคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแต่สร้างมาเพื่อทำอะไรล่ะเนี่ยคือประเด็นที่เราจะต้องตอบครับชวนเขาเข้ามาอยู่ในเครือข่ายผู้บริโภคของเราชวนเขาเข้ามาทำอะไรธุรกิจเครือข่ายครับจะเติบโตขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเครือข่ายผู้บริโภคมีการบริโภคสินค้าอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าหัวใจของการทำธุรกิจเครือข่ายจะคือการชวนคนเข้ามาสู่ระบบสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแต่เราชวนเขาเข้ามาทำอะไรล่ะก็ต้องชวนเขาเข้ามาใช้สินค้าเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ธุรกิจของเรามั่นคงและยั่งยืนจะต้องนำด้วยตัวสินค้าทำให้เขาประทับใจในตัวสินค้าหรือใช้สินค้าเป็นตัวนำบางคนเนี่ยเขาเข้ามาในธุรกิจเขาอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงินสินค้าคืออะไรครับก็คือตัวรูปแบบแผนการตลาดและโอกาสที่เขาจะทำให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ต้องใช้ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงใช้สมุนไพรใช้อาหารเสริมในเป็นตัวนำเข้ามาสู่ระบบบางคนมีปัญหาเรื่องของการเกษตรก็ใช้ปุ๋ยเป็นตัวนำเราต้องรู้ปัญหาของคนที่เรากำลังไปคุยไม่ใช่ว่าเขาเป็นเกษตรกรเขาอยากจะได้ปุ๋ยแต่เราเอาตัวธุรกิจเข้าไปหรือเอาตัวสมุนไพรหยงเหิงเข้าไปทั้งที่เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นเขาก็ไม่อินเขาก็ไม่เข้ามาเราก็ไม่สามารถที่จะดึงเขาเข้ามาสู่ระบบได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการนำตัวสินค้าเนี่ยต้องนำให้ถูกจุดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสินค้าอะไรก็ได้นะฮะต้องรู้ก่อนครับว่าปัญหาของเขาคืออะไรและเอาสินค้าไปตอบโจทย์ปัญหานั้นไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้กับเขาได้แล้วก็นำเขาเข้าสู่ระบบเครือข่ายผู้บริโภคเมื่อเราใช้สินค้านำแบบนี้แม้ว่าต่อไปในอนาคตเขาอาจจะเลิกทำหรือไม่ทำธุรกิจนี้แล้วก็ตามแต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าเกิดเขาได้ประทับใจในสินค้าของเราแล้วนะฮะเขาจะกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนเขาอาจจะเปลี่ยนสถานะครับจากการเป็นนักธุรกิจมาสู่เป็นผู้บริโภคอย่างมั่นคง มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งหรือเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองนะครับที่จะทำให้ธุรกิจนี้ยังไปต่อได้และทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าธุรกิจเครือข่ายจะมีหัวใจในการทำธุรกิจให้เติบโตด้วยการชวนคนเข้ามาเข้าสู่ระบบ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคก็จริง แต่เราก็อย่าลืมนะครับว่าเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเพื่อให้เขามาบริโภคสินค้า ไม่ใช่ชวนเขามาเฉยๆ ชวนเขามาแล้วก็มายืนกันตาใสแบบนี้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ต้องชวนเขาเข้ามาบริโภคสินค้า และการที่ทำให้เขาบริโภคสินค้าของเราทำได้ด้วยวิธีการทำให้เขาประทับใจในสินค้าของเราครับ แล้วทีนี้เขาจะซื้อสินค้าอย่างเป็นอัตโนมัติ ถ้าเกิดเขาประทับใจสินค้าตัวไหนและสินค้าตัวนั้นหมด เขาใช้จนหมดแล้ว ยังไงยังไงเขาก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำการซื้อซ้ำนี่เองครับ ถึงเป็นหัวใจที่แท้จริงของการทำธุรกิจเครือข่าย สรุปนะฮะ การทำธุรกิจเครือข่าย 1 ต้องมีเครือข่ายผู้บริโภค และเครือข่ายผู้บริโภคนั้นเข้ามาเพื่อบริโภคสินค้า อย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องกลับมาซื้อซ้ำนี่ต่างหากครับ คือหัวใจที่แท้จริงของการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นอย่ามุ่งมั่นในการชวนคนเข้ามาอย่างเดียว แต่เราจงมุ่งมั่นว่าจะชวนเขาเข้ามาทำอะไร ถึงจะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตยิ่งขึ้นกว่าเดิม หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียอะไรบางอย่าง เมื่อฟังคลิปวิดีโอนี้ของผมจบแล้วนะครับ สู้ๆครับ ผมเป็นกำลังใจให้ฮะ